สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเรื่องแป้งข้าวโพดนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แป้งข้าวโพดห้าร้อยกรัม สอง กะละมัง และก็สาม น้ำเปล่าหกร้อยมิลลิลิตร สี่ ปากกาหนึ่งด้ามค่ะ
เราก็จะมาทำนะทุกคน วิธีทำก็คือนำแป้งข้าวโพดห้าร้อยกรัมนะครับ เทใส่กระมัง
เทหมดเลยนะคะ หมดถุงนี้ห้าร้อยกรัมค่ะ
จากนั้นนะครับ เราก็จะค่อยๆเทน้ำนะครับ ลงไป เราก็ผสมให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันเรียบร้อย จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาปากกานะครับ ที่เราเตรียมไว้ลองมา จิ้มนะครับ ลงไปเบาๆก่อนนะครับ มันก็จะจมลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้สังเกตการณ์กันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะจิ้มปากกาลงไปอย่างแรงนะครับแบบนี้ แล้วก็สังเกตการณ์นะครับ
สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อเราออกแรงน้อยต่อน้ำแป้งข้าวโพด จะทำให้มีแรงต้านน้อย ทำให้ปากกาจมลงไปในแป้งข้าวโพด และเมื่อเราออกแรงกระทำมากและเร็วขึ้น จะทำให้มีแรงต้านมาก ทำให้ปากกาของเราไม่จม
เนื่องจากของเหลวทุกชนิดมีคุณสมบัติหนืด เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ในของเหลวจะมีแรงกระทำต่อวัตถุนั้น พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ